มาต่อเนื่องนะครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นวันสงกรานต์อย่างเดียว เป็นวันครอบครัวเป็นวันของผู้สูงอายุด้วยนะครับซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาก็ได้นำส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนครับรวมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์
อืม
2568 นะครับและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับณบริเวณถนนจะนะหน้าพิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีขอขมาโทษและการรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุครับเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 โดยมีนางปวีรีซาเกิดสมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลานายวิทยาจันเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานางรุ่งทองจันเสนารองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาปลัดจังหวัดสงขลานายกเทศมนตรีนครสงขลาตลอดจนส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและก็พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาเข้าร่วมในพิธีครับโดยภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมสร้างเป็นการส่งน้ำพระนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลและการพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุตามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็ความอบอุ่นและก็ความสุขของชาวสงขลานั่นเองครับ
อืม นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้บอกค่ะว่าวันที่ 13 เมษายนของทุกปีเนี่ยถือเป็นวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยซึ่งเป็นประเพณีสำคัญที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์โดยเฉพาะพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุที่แสดงให้เห็นถึงความเคารพและก็กตัญญูต่อบุพการีซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงของครอบครัวและก็สังคมไทยพร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนนะคะได้รวมกันสืบสานประเพณีอันงดงามนี้เนี่ยให้คงอยู่กับสังคมต่อไปค่ะนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ยังบอกเลยว่าวันที่ 14 เมษายนวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันครอบครัวว่าเป็นโอกาสสำคัญนะที่เราทุกคนเนี่ยควรใช้เวลาอันมีค่าเนี่ยค่ะรวมกันอยู่ในครอบครัวเพื่อเสริมสร้างความรักความอบอุ่นแล้วก็ความผูกพันให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
ครับ อืม เออ
โดยกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็ไม่เพียงเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ไทยเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นการแสดงออกถึงคุณค่าของวัฒนธรรมไทยความกตัญญูแล้วก็ความรักในครอบครัวอย่างลึกซึ้งนั่นเอง
ครับ ใช่ครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของวันหยุดอยู่ใครที่มีโอ่กาสมีจังหวะนะครับพาคนในครอบครัวพาคนที่บ้านพาเด็กๆหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยไปเที่ยวไปหาได้กินสักเบอร์นึงก็อย่างดีนะ
ใช ไปเที่ยวกันนะเนอะ อืม ใช่เราก็จะเห็นบรรยากาศนะว่าเวลาตามสถานที่ท่องเที่ยวตางๆเนี่ยโดยเฉพาะวันเที่ยววันนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะพาครอบครัวจูงมือกันไปคนเฒ่าๆคนแก่ๆไปเนี่ยแล้วก็ลูกๆหลานๆจูงมือกันไปกินอาหารรวมกัน
อื่ม อืม อืม ใช่ไหมเป็นภาพที่สวยงามซึ่งก็อีกอย่างหนึ่งสงกรานต์เอ่ยปีใหม่เอ่ยเดือนทิพย์เอ่ยเป็นช่วงที่เด็กๆปากใต้เราเนี่ยกล่าวกันว่าอุ้ยต่อได้สงกรานต์ต่อได้ปีใหม่ต่อได้เดือนทิพย์เลยจะได้พบญาติอะไรแบบนี้นะ
โร่ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าพ่อแม่เราตั้งใจในช่วงนี้แล้ว
จะ <laughs> เราจะเป็นโลกุณนูขึ้นมาทันที
<laughs> เราชอบกิจกรรมนี้มาก เออลูกอยากไปไหน
<laughs> เออได้ไป
ได้ไปหมดเลย นอกเหนือจากนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไป